เพราะฉะนั้นอะไรที่ดีงามและมีสุขภาพที่ดี ผิวพรรณที่ดี ชาเม่จะเลือกสรรสิ่งที่ดีมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้เลยอยากจะมาขอชี้แจงค่ะว่าเรามุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาอย่างเสมอ และที่สำคัญคือเราได้รับการรับรองจากสถาบันวิทยาศาสตร์ สถาบันวิจัยและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ ในการรับรองคุณภาพด้วย ตรงนี้ก็เป็นการการันตีว่าผลิตภัณฑ์ของชาเม่ทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือ non คอลลาเจนเนี่ยค่ะ ก็ให้ความสำคัญด้านคุณภาพมาเป็นที่หนึ่ง แล้วที่สำคัญคือถ้าใครกังวลว่าเอ๊ะแล้วเราจะซื้อช่องทางไหนจะมีส่วนผสมของยาเสพติดหรือเปล่ากังวลตรงนี้ก็อยากจะให้คำแนะนำว่าซื้อในช่องทางที่เป็น
ค่ะ
Official ของเรานะคะ
อืม
หรือเป็นคู่ค้าที่เป็น
ค่ะ
partner ที่มั่นใจได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือว่าร้านค้าชั้นนำของเราในรูปแบบที่เป็นซีลกล่องที่มั่นใจได้นะคะหรือว่าถ้าซื้อเป็นซองก็ให้ซื้อในร้านสะดวกซื้อเท่านั้นเพื่อเป็นการการันตีว่าเป็นของจริงของแท้แน่นอน
ค่ะ อืม
และไม่มีสารปนเปื้อน ไม่มีส่วนผสมของยาเสพติดใดๆค่ะ
ค่ะคืออย่าว่าแต่ใส่สารที่เป็นโทษต่อร่างกายเลยใช่ไหมคะ
ราคาเลยใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะก็
ตะกี้นี้เหมือน
<laughs> ค่ะ
เป็นข้อสังเกตเป็นข้อ
กัน
ค่ะใช่ค่ะถือว่าเป็นข้อสังเกตนะคะ
สังเกต ข้อสังเกต
คืออย่างผลิตภัณฑ์ของชาเม่ของเราทุกตัวนะคะ ก็ คอลลาเจนเนี่ยเราจะมีอยู่ซองละ 49 บาท นี่คือเป็นสูตรที่ขายดีของเรา และเป็นสูตรที่ถูกนำ
ค่ะ อืม
ไปใช้ในการโปรโมทว่ามีสารเสพติดหรือเปล่า อันนี้อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้
ค่ะ อืม
แต่ถ้ามีส่วนผสมของสารเสพติดอันตรายอย่างที่ ท่านผู้บริหารเรียนแจ้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นซองละเป็นพันสองพันซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาอยู่ในซองของชาเม่คอลลาเจน
อืม
เพราะว่าของเราในราคาที่ย่อมเยามากๆนะคะแล้วก็ถือว่าตรงนี้ขอให้มีความชัดเจนว่าสำหรับคนที่แชร์ภาพออกไปก็ขอให้ลบภาพนั้นทิ้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ขอให้ไม่มีการแชร์เพื่อป้องกันการเกิดข้อมูลการเข้าใจผิดกับผู้บริโภคของเรานะคะ
อืม
เพราะว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เพราะวันนี้เราอยากมาชี้แจงเรื่องนี้เป็นหลักเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นรางวัลของเราแล้วอะค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าของเราได้ออกมายืนยันการันตีแทนพวกเราเองด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราตั้งใจ สิ่งที่เราพยายามทำมาโดยตลอดแบบมีคุณภาพเราสรรหาของที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกเราใส่สารสกัดที่ดีที่สุดเรามั่นใจในคุณภาพของเราและของชาเม่ทุกตัวคือปลอดภัยทุกตัวค่ะคือเราตั้งใจทำแบรนด์นี้กันจริงๆมาอย่างยาวนานมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 14 แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะไม่มีวันทำลายความไว้ใจของลูกค้าที่มอบให้กับเรา แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นพันธกิจของพวกเราเลยคือพวกเราชาเม่เลยว่า อะไรก็ตามที่ดีกับสุขภาพของคนไทย เราจะสรรหามาอยู่ในผลิตภัณฑ์ชาเม่แน่นอนในทุกๆตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราห่างไกลจากคำว่ายาเสพติดและสารต้องห้ามไปไกลมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ยังไงขอความร่วมมือพี่ๆแล้วก็ประชาชนทุกคนในการรับฟังข่าวสารแล้วก็การแชร์ข่าวสารด้วยนะคะ
แต่ยังไงก็ต้องขอมาทำความเข้าใจ ด้วยกันละกันนะคะเพราะว่าโอเคแฟนคลับของชาเม่เนี่ยเข้าใจอยู่แล้วแต่คนทั่วไปที่ไม่รู้นะคะคุณหมอคะจากที่ดูผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ทดลองดื่มผลิตภัณฑ์นี่การันตีไหมคะว่าชาเม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นคอลลาเจนยาเสพติดนะคะ
ค่ะ
ช่วยการันตี
ครับ สักครู่นี้
ได้
สักครู่นี้แอบดื่มไปแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs> ไม่
ขอ
อร่อยไหมคะ
ต้องแอบดื่มเลย
อนุญาตดื่มโชว์อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ดื่มโชว์เลยนะคะ
รสชาติดีครับ
ค่ะ
อร่อยและปลอดภัยเพราะว่าดื่มแล้วสติสตังอะไรต่างๆครบถ้วนครับ
ยังอยู่ไหม
ครับผมไม่นิ่งไม่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เชื่องซึมใช่ไหมคะอ๋อไม่ดีดอ๋อค่ะ
ไม่ดีดไม่ดีดครับผม
อ่ะโอเคคุณหมอการันตีมาณที่นี้แล้วนะคะว่าชาเม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั่นเองนะคะแล้วก็น้องการ์ตูนก็
ครับ
confirm อีกครั้งหนึ่งว่าเลือกสรรวัตถุดิบในการใช้ทำคอลลาเจนเป็นอย่างดีไม่มีโทษต่อร่างกายแน่นอนนะคะทีนี้เรามี